Capture.
Say hi สบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนไปมาทางใดอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนอยู่บ่ มื้อนี้ก็มาพบกับ Baonoy BitIndy อีกครั้งแล้วจะพาพวกท่านไปรับชมคลิปใหม่ๆหรือคลิปใดๆก็ติดตามกันเข้ามาเลยเนาะ สำบายดีท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Baonoy BitIndy จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศ ถนนแคมของนครไกสอนพมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนั่นเอง ซึ่งมาฮอดจุดนี้ก็เป็นจุดที่สวนสาธารณสุขหรือว่าสวนเจ้าอนุวงศา มาฮอดระยะนี้ Baonoy BitIndy ก็จะขอพากย์เสียงไปต่อเนาะ เพราะว่าเนื่องจาก Baonoy BitIndy ได้ขับรถ ถ่ายคลิปวิดีโอนี้จึงเห็นมี เสียงรบกวนหลายว่าจะเป็นเสียงรถและเสียงรอบข้างภายนอกเข้าหลายเนาะพี่น้อง จึงได้พากย์เสียงเอาถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้ มาฮอดจุดนี้พวกเราก็จะแนมเห็นแม่น้ำของแล้วซึ่งอยู่ทางด้านเบื้องขวามือและเมืองที่เราแนมเห็นอยู่ทางฝั่งนั้นก็แม่นจังหวัดมุกดาหารซึ่งอยู่ประเทศไทย ระยะนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงเนาะพี่น้องซึ่งฝนตกรินแต่ช่วงเช้าๆจึงมีน้ำอังอยู่ข้างทาง แล้วระยะนี้ทางร้านอาหารกินดื่มก็พากันจัดโต๊ะตั้งเพื่อเตรียมต้อนรับ นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนที่มานั่ง กินลมชมวิวพากันนั่งพักผ่อนผ่อนคลายเพื่อ ความสุขของส่วนตัวนะ ฮอดระยะนี้ Baonoy BitIndy ก็ขับรถไปเรื่อยๆก็สิพากย์เสียงไป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันเนาะ ในขณะนี้ Baonoy BitIndy ได้ขับรถมาประมาณสามร้อยเมตรหรือสี่ร้อยเมตร ช่วงนี้ก็มีการปิดกั้นหนทางเพื่อการซ่อมแปลง ว่าจะเป็นการอนามัยและใส่ดอกไผ่ใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเสาดอกไผ่ใหม่แต่ถ้าบ้านเบื้องขวามือนี่เป็นร้านอาหารเรือแพซึ่งเป็นมีประตูโขงเนาะ ซึ่งมี ร้านเรือแพ สถานที่เดียวในสะหวันนะเขตเป็นร้านเดียวร้านหนึ่ง หลังจากนี้ Baonoy BitIndy ก็ตัดมาทางนี้เนาะ ซึ่งมีแผนกหรือว่าห้องลาห้องการเส้น นี่เขาประชาชนเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นเรียกว่าเส้นล่องเนาะ ซึ่งมีรถขับลงลงไปอย่างเดียวจะบ่มีรถขับขึ้นมา แล้วก็สวนกันเนาะซึ่งมีเพิ่นแบ่งออกเป็นสองเส้นเส้นขึ้นกับเส้นลง Baonoy BitIndy ก็จะขับไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็จะแหวกเข้ามาเบื้องขวา ฮอดระยะนี้ก็คือทางด้านเบื้องซ้ายมือจะเป็นวัดใหญ่ชัยภูมิและทางหน้าที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือหอมเหสักหลักเมืองซึ่งอยู่ในแคมของเลย และทางเบื้องขวามือนี่ก็เป็นทางที่ Baonoy BitIndy ขับรถเว้นมาจากสถานที่เพิ่นซ่อมแปลง หลังจากนี้บ่าวน้อยบินดี้ก็เอี้ยวซ้ายเนาะขับไปเรื่อยๆ ในบ่อนนี้ก็คือทั้งเบื้องซ้ายมือตามที่เห็นก็คือวัดใหญ่ชัยภูมิเนาะถึงเบื้องนี้เป็นทางออกมีสี่ด้าน สำหรับสถานที่นี้ก็มีต้นตาลสูงใหญ่พี่น้องกายไปมาก็ต้องระมัดระวัง ระวังต้นตาลหรือหง่าตาลตกใส่นะพี่น้อง และสำหรับโครงการกันเจือนก็ถือว่าผ่านไปไวพอสมควรนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวน้อยบินดี้มาถ่ายคลิปก่อนๆก็ยังบ่ได้ปลูกหญ้ามาคลิปนี้ก็ถือว่าได้ปลูกหญ้างามไปที่เรียบร้อยเนาะ โครงการกันเจือนตามที่บ่าวน้อยบินดี้ได้รับรู้ก็คือได้สร้างระยะ จากหน้าทางลงไป เบื้องแม่น้ำของประมาณห้าสิบเมตร และระยะลวงยาวก็ประมาณเก้าร้อยสี่สิบเมตรเกือบหนึ่งกิโลเมตรเนาะพี่น้อง ซึ่งเส้นทางบอนนี้ก็เป็นเส้นทางที่กว้างพอสมควร ถือว่าได้ประมาณ สองเลนนะพี่น้อง และตอนหน้าที่เราเห็นเบื้องซ้ายมือนี่ที่มีห่มไม้บังไว้อยู่เนาะ นั่นก็คือสถานที่ สถานที่สถานที่ อ่าซึ่งเป็นสถานที่ท่าเรือนะพี่น้องเนาะ ว่าน้อยบินดีคือด้นเติบ <laughs> เป็นท่าเรือที่ข้ามไปทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ท่าเรือคนเขาออกแต่ช่วงนี้ปิดโควิดพี่น้องเอ้ย ไปมาหาสู่กันยาก และบ่อนนี้เป็นที่เพิ่นยังก่อสร้างบ่แล้วบ่สำเร็จจักเทื่อ ถือว่าผ่านไปโดนเติบเนาะ เกือบปีกว่าแล้วพี่น้องก็คือสถานที่นั่งเบิ่ง สวงเฮือหรือเฮือสวงเนาะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้มีบุญสวงเฮือก็สิถือว่าม่วนคึกคืน แต่ก็สิเกิดยากเพราะว่ามีพยาธิโควิดมาระบาด ปิดกั้นการเฮ็ด คบงานหรือว่าการจัดบุญต่างๆ สำหรับคลิปวิดีโอที่ลงไปถ่ายทางด้านลุ่มเบื้องกันเจือนที่เราเห็นเบื้องขวามือที่มีพี่น้องประชาชนพากันย่างออกกำลังกายหรือว่าไปนั่งกินลมชมวิวอยู่ทางด้านลุ่ม Baonoy Indy ก็ได้ถ่ายไว้อีกคลิปหนึ่งได้ลงไว้ในช่อง Baonoy Indy สามารถกดเบิ่งได้เนาะหรือว่าเสิร์ชเบิ่งในช่วงท้ายคลิปก็ได้ Baonoy Indy จะเฮ็ดคลิปแนะนำให้ มาฮอดบ่อนนี้ก็คือ ที่เราเห็นด้านด้านขวามือนี่ก็แม่นศาลาแคมของพี่น้องซึ่งเพิ่นได้สร้างมาหลายปีแล้วแต่ว่าในตอนนี้ก็คือมีการปรับปรุงพร้อมกับ เฮ็ดกันเจือนมีการปรับปรุงหรือว่าทาสีหรือว่าเทพื้นใหม่เนาะ มาฮอดระยะนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดทางเบตงเนาะถือว่ายาวกว่าหนึ่งกิโลเมตร และสำหรับกันเจือนที่เห็นเบื้องขวานี่ก็ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบเมตรเกือบหนึ่งกิโลตามที่ว่ามาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนี้ Baonoy Indy ก็จะพาท่านผู้ชมขับรถเลาะจนสุดเส้นทางแต่เส้นทางที่เห็นนี่ก็คือเป็นเส้นทางเก่าเส้นทางเดิมเนาะเป็นเส้นทางยาง แคมของแต่สมัยเก่าๆ ถือว่ามีเป็นคุ้มเป็นบ่อมีน้ำอ่างตามธรรมดาเนาะ ถือเป็น เมืองกำลังพัฒนา ฮอดสถานที่นี้ก็คือทางหลังเบื้องโรงหมอหรือว่าโรงพยาบาลนั่นเอง เป็นโรงหมอแขวงสะหวันนะเขต มีร้านอาหารขาย ของกินของอยู่ ขายน้ำดื่มต่างๆเนาะซึ่งประชาชนเราหรือว่านักเรียนนักศึกษาเพิ่น โรงเรียนแพทย์ก็มีทางข้างนี่เนาะพากันมากินหรือว่านักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมก็มาแวะกินอาหารอยู่สถานที่นี้ได้ แต่สถานที่บ่อนนี้ก็มีบ่อนนั่งเซาเมื่อยเซาแฮงเอาแฮงเนาะพี่น้อง ก็มีสถานที่เก่าๆที่ ส่วนใหญ่เพิ่นมักมานั่งหลิ้นกันอยู่นี่ บ่ว่าเป็นวัยรุ่นบ่ผู้เฒ่าผู้แก่มาย่างเลาะช่วงแลงๆแล้วก็พากันมานั่งหลิ้น นั่งพักเมื่อยเซาเมื่อยเนาะ มาฮอดขอบเขตสถานที่นี้ก็เป็นขอบเขตโรงเรียนวิทยาศาสตร์ธรรมศาสตร์แขวงสะหวันนะเขตหรือว่าโรงเรียนแพทย์หมอนั่นเองซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้เป็นประตูโขงเข้าเลย หลังจากนี้ Baonoy Indy ก็ขับรถผ่าไปเรื่อยๆ จนมาพบกับโรงแรมอยู่ทางด้านเบื้องซ้ายมือ ซึ่งเป็นโรงแรมดาวสวรรค์นะพี่น้อง ซึ่งเป็นโรงแรม ถือว่าระดับสี่ดาวห้าดาวได้เนาะ คนไปมาก็มา พักมาเซาอยู่นี่เป็นโรงแรมชื่อดังระดับหนึ่ง ในแขวงสะหวันนะเขตถือว่าหนึ่งเลยเนาะ ในด้านเบื้องขวามือมีรถจอดหลายๆนี่คือเป็นสถานที่ชาวประมงหรือชาวหาปลาเพิ่นมาปลุกตูบอยู่ที่นี่ เพื่อจะไปหาปลาในช่วงเช้าๆหรือช่วงค่ำก็มาพักผ่อน นอนอยู่นี่เลยเนาะ ถือว่าเป็นความยากความลำบากหลายเติบสำหรับชาวหาปลาเพิ่น ต้องขยันขันแข็ง หลังจากนี้ Baonoy Indy ขับรถไปเรื่อยขับรถไปต่อ จนมาฮอดมอจอจัน นี่ก็คือเป็นสถานที่สิ้นสุดในทางแคมของเนาะ แต่ว่าแคมของก็ยาวไปเรื่อยจนสุดฝั่งใต้จนฮอดกัมพูเชียหรือ สุดทางหลีผีพู้นแหละพี่น้องเนาะ สถานที่นี้ก็คือเป็น รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าเนาะซึ่งอยู่เบื้องขวามือนี่เลยเป็นบริษัทไฟฟ้า และ Baonoy Indy ก็สิขับรถกลับไปอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็เริ่มหิวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะในช่วงแลงๆ มื้อนี้ก็มาพบกับ Baonoy Indy อีกครั้งแล้ว จะพาพวกท่านไปรับชมคลิปใหม่ๆหรือคลิปใดๆก็ติดตามกันเข้ามาเลยเนาะ แต่ก่อนอื่นพวกท่านอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพวกท่านจะบ่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baonoy Indy ในการสร้างคลิปต่อๆไปฉะนั้นกดเลยอยู่ทางหลุมนี้ อ๋อ ปะนาง คักเนาะ
เอาแสนทิพย์เอา
ตัวได้ใช้ทิพตัวใหญ่ๆนี่บ่